วันนี้พอดี เอ่อทางเขาชะเมานะฮะกลุ่มระยองกับทางจันทบุรีนะฮะมาเยี่ยมผมที่บ้านนะฮะก็เลยถือโอกาสคุยงานกันแล้วก็
จัน
ทางนี้แต่ละคนก็มีคำถามมาเยอะแยะไปหมดนะฮะก็เลยเอา อัดคลิป แล้วก็จะตอบคำถามสดให้พวกเรา นะฮะ เดี๋ยวจะตอบให้ฟังก็แล้วกันอ่ะโอเคเอาเริ่มที่สิทธิ์ก่อนสิทธิ์
ครับก็ คำถามที่ที่ถามมากที่สุดในในในกลุ่มไลน์ของ PRM โดยเฉพาะ พี เอ็ม Thailand ซึ่งมี สมาชิกใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลา คำถามที่มากที่สุดคือไอ้วัสดุ ไอ้ของ PRM สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่เนี่ยเราจะใช้ ยังไงใช้นะปริมาณเท่าไหร่แต่ละ เอ่อแต่ละพื้นที่แต่ละต้นไม้อะอาจารย์พ่อ
ครับ อ๋อคืออย่างนี้ อยากให้พวกเรามองอย่างนี้ คือ อันแรกเลยเรามองที่ขนาดต้น นะ ต้นเล็กๆต้นกลางต้นใหญ่ นะอันที่สองคุณภาพต้น นะต้นโทรม นะ ต้นปกติธรรมดาหรือต้นที่สมบูรณ์มาก นะ อันที่สาม สภาพดิน ดินทรายดินร่วนดินเหนียว อันที่สี่สภาพ ภูมิอากาศ นะ ว่าตอนนี้อากาศเนี่ยตรงนั้นมันเป็นยังไง นะ ไม่ใช่ว่าโอเค เอ่อ ทำเหมือนสลากข้างขวดอะนะว่าต้องใช้แค่นั้นแค่นี้ซึ่ง ผมไม่อยากให้พวกเราใช้เป็นเหยื่อ เหมือนบริษัทปุ๋ยยาและสารเคมีอีกแล้ว นะ ซึ่งพวกท่านน่ะ เรื่องพวกนี้เหมือนเอาของไปทิ้งเฉยๆอ่ะ มันไม่เกิดประโยชน์เลย นะอย่างผมยกตัวอย่างนะอย่างสมมติว่าเราปลูกผักอยู่ อย่างฤดูนี้ ผักกาดขาวกวางตุ้งคะน้า นะ พวกตระกูลนี้ทั้งหมดเลย นะบรอกโคลี่เอยมะเขือ มะเขือเทศเอยพวกนี้เนี่ย นะ ปุ๋ยใส่นิดเดียว อากาศเหมาะสมมันโตเอาโตเอาโตเอา นะแต่ลองไปปลูกถั่วฝักยาว แตงกวา นะกระเฉดอย่างเงี้ย ผักบุ้งอย่างเงี้ย นะ เร่งปุ๋ยเอยฉีดฮอร์โมนเอยพ่นอะไรต่ออะไรเอยแทบตายมันไม่โตหรอกครับ เพราะมันสตัน อุณหภูมิไม่เหมาะ นะดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว ดินเหนียวใส่ปุ๋ยไม่ต้องเยอะดินร่วนใส่ปุ๋ยพอสมควร ดินทราย ใส่ปุ๋ยเป็นกระสอบ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยผมอยากให้พวกเรา เรียนรู้นิดนึง อย่าถามสูตรสำเร็จ การเข้ามาเป็นสมาชิกเกษตรรุ่นใหม่พัฒนาคำว่าคำชื่อคำชื่อของมันก็บอกแล้วว่าเกษตรรุ่นใหม่พัฒนารุ่นใหม่พวกท่านมาใหม่เนี่ยเราต้องพัฒนาพัฒนาคือต้องเรียนรู้ ท่านจะมี ทุเรียน เป็นร้อยไร่หรือมีทุเรียน สองสามไร่ก็ช่าง ต้องแบ่ง ออกมาสักประมาณสักต้นสองต้น หรือสิบต้นมาทดลอง ทดลองดูว่าที่เรากำลังจะเปลี่ยนจาก ที่เราเคยทำแล้วมาทำแบบนี้เนี่ย เราต้องใส่ยังไงถึงจะเหมาะสม อย่าถามสูตรสำเร็จ เพราะพวกผมไม่ใช่เซลล์ขายปุ๋ยขายยา พวกผมเป็นจิตอาสา นะฮะ พัฒนาวิชาการขึ้นมา มาตอบสนอง ความผิดพลาด ของวงการเกษตร ที่พวกเราทำทำกันอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวิธีแก้ปัญหา สี่ปีมานี้ สี่ห้าปีมานี้ที่ ก่อน สี่ห้าปีก่อนเนี่ยที่ทุเรียนเนี่ยเริ่มตายกันเยอะ เริ่มมีปัญหาเรื่องแก้ปัญหาเรื่องไฟท็อปแก้ไม่ได้ นะฮะ แล้วตอนหลังนี้ทุกคนมาเดินเหมือนเหมือนเราหมดก็คือวิธีแก้ปัญหาคือแก้ปัญหาเรื่อง ลดการใช้ ปุ๋ยยาและสารเคมี นะฮะและสร้างความ สมบูรณ์ให้กับดิน นะฮะสร้างความแข็งแรงให้กับต้น นะฮะ ถึงจะเริ่มฟื้นฟู ทุเรียนกลับมาได้นะฮะเรากล้าพูดฮะ ว่าทุกวันนี้ทุเรียนเนี่ย นะฮะ วงการทุเรียนเนี่ยเริ่มกลับมานะฮะเพราะ การเกษตร รูปแบบ PRM นะฮะเพราะฉะนั้น การจะใช้ วัสดุฟื้นฟูดินสูตรหนึ่งจนถึงสูตรสี่เนี่ย ขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่ พวกเราต้องเรียนรู้กันเอง นะฮะขอเถอะครับอย่าถามสูตรสำเร็จเลย นะฮะท่านรู้คร่าวๆว่าอะไรมันใช้ยังไงแล้วท่านไปลองดูสักสองสามต้นแค่เดือนสองเดือนเนี่ยนะฮะท่านจะมองเห็น วิธีแก้อาการผิดปกติ ของต้นทุเรียนที่ท่านกำลัง มีปัญหาอยู่ นะครับแล้วปีนี้เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับ <coughs> ทุเรียนปีนี้ออกเยอะ ปีหน้าทุเรียนจะออกน้อย พอออกน้อยพวกเราต้องเข็นกันหนักๆนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาจะเข็นกันหนักๆเนี่ยทุเรียนต้องสมบูรณ์แข็งแรง นะฮะทุเรียนต้องสมบูรณ์แข็งแรงการที่ทุเรียนจะสมบูรณ์แข็งแรงได้ นะฮะต้องมีการฟื้นฟู ต้นทุเรียนหลังเก็บเกี่ยว เข้าใจนะติด
ครับ
แจ้งทุกคนว่า เออ ทุเรียนหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณสักสองเดือนเราจะมี
การอบรม
เหมือนเหมือนคู่มือเป็นคู่มือ
คู่มือ เราจะมีคู่มือ นะฮะออกจำหน่าย นะฮะ รายได้จากคู่มือนี้ส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับอาจารย์ที่ร่วมกันเขียนขึ้นมาผมจะให้เขาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งผมจะเก็บไว้เป็นกองเป็นทุนกองกลาง นะ สำหรับดูแลกลุ่ม ผมจะไม่รับสักบาทหนึ่ง นะครับ ผมกับอาจารย์ประเสริฐจะเก็บไว้เป็นทุนกองกลางสำหรับดูแลกลุ่ม เพราะว่าพวกผมสองคนปรวนาตัวแล้ว ว่าจะทำเพื่อสังคม นะครับแล้วเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วเราจะมีการจัดฝึกอบรม อันนี้ผมจะเก็บเงินนะครับ นะครับ การดูแลทุเรียนหลังเก็บเกี่ยว นะครับเป็นรุ่นๆไปที่ตราดจันทบุรีระยอง นะฮะและชลบุรี นะครับจะกี่รุ่นผมยังไม่รู้แล้วก็ที่อื่นอีก จะกี่รุ่นผมไม่รู้แต่ผมจะดูว่าปริมาณคนที่เข้าอบรม มีปริมาณเท่าไหร่ นะครับรายได้ทั้งหมดนะฮะ ผมจะเก็บไว้เป็นทุนสำหรับให้ นักวิชาการ มาขอไปวิจัย แก้ปัญหาเรื่อง ทุเรียนที่เรายังไม่รู้ดีไหม
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
ดีดีครับอาจารย์ครับ
ดีไหมครับท่านอาจารย์ธงชัย
ดีครับ ดีครับ
อ่าโอเคนะ นะครับ อ่าตรงนี้เห็นด้วยไหมจบไหมถ้าผมสรุปอย่างนี้
ใช่ได้ครับอาจารย์พ่อ
อ่าแล้วมีมีอะไรไหมของ
ตอนนี้มันเป็นช่วงที่อากาศหนาว มันเป็นช่วงที่อากาศหนาวใช่ไหมคะแล้วก็ เราเราอย่างการใส่ปุ๋ยเนี่ยมีค่ะอาจารย์ อย่างการใส่ปุ๋ยเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ต้นไม้พักตัวถูกป่ะคะอาจารย์พ่อ
ครับ
เออแล้วเราควร ใส่แบบ เราเราก็ควรใส่ปุ๋ยแบบไหนคะ
คืออย่างนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้พักตัว นะเอออย่างเงี้ย ถามว่าใส่ปุ๋ยอะไร ใส่ปุ๋ยกับพืชอะไร
ทุกอ่าต้องเป็นต้นไม้หลักก่อนค่ะอย่าง
ทุเรียนอ่า
อ่าเป็นเป็นเป็น
ทุเรียนตอนนี้มันกำลัง
ไม้ผล
อ่าทุเรียนตอนนี้กำลังออกดอกมะม่วงกำลังออกดอก
ค่ะ
อ่าไม้ผล
นะ หรือไม้ผลกำลังออกดอกพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว
ค่ะ
เพราะมันสะสมอาหารจนพอแล้วมันถึงจะออกดอก
อืม
ค่ะ
กระทบหนาวมันถึงจะออกดอกถูกไหม
ค่ะ
อืม
เออไม่ใส่ตอนนี้มีประโยชน์อะไรอ่ะ
ค่ะ
คนกำลังท้องอ่ะไอ้คนคนคนกำลังท้องอ่ะ
ค่ะ
เออ นะจะไปบำรุงอ่ะ
ค่ะ
เออ นะมันแทบมันแทบจะไม่ไม่ได้อะไรอ่ะเหมือนเหมือนข้าวอ่ะ
ค่ะ
ข้าวถ้าตั้งท้องนะใส่ปุ๋ยไม่มีประโยชน์นะ
ค่ะ คือตอนเนี้ยทุเรียนทุเรียนเราอ่ะทางทางภาคเราอ่ะก็จะอยู่ในช่วงของการออกดอก
อืม
ออกดอกแล้วก็เริ่มเป็น มะเขือพวงแล้วก็หางแย้
อืม
คืออันนี้ก็เป็นคำตอบเลยว่าอย่าไปยุ่งกับมัน
ตะวันออก
อย่าไปยุ่งกับมัน
ก็ควรงดการใส่ปุ๋ยนะคะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนนะฮะปล่อยก่อนแล้วการให้น้ำก็อย่าไปให้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
โชยเฉยๆโชยโชยโชยค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มทีละนิด
คือมันจะมีความรู้ชุดเก่าๆว่าเวลาเวลาที่แบบทุเรียนออกดอกเนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยบำรุงดอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราทำแบบ PRM คืออันเนี้ยก็คือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็น
ค่ะไม่จำเป็น
ครับคนละเรื่องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ขอว่าพวกเราว่าเอออย่าไปเร่งเลยตอนนั้นถ้าจะทำให้มันสมบูรณ์ทำตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วต้นมันจะสมบูรณ์ได้มันอยู่ที่ฐานฐานก็คือราก
ค่ะ
รากมันจะดีได้มันอยู่ที่ดิน
ค่ะ
ดินมันจะดีได้ก็อยู่ที่ชีวิตในดิน
ค่ะ
เราต้องไล่อย่างนี้ให้ได้
ค่ะ
นะ สมัยก่อนนี่ปลูกอะไรก็งามหมดเพราะอะไรเพราะดินดีแล้วดินมันดีได้ไงก็เพราะว่าชีวิตในดิน แล้วชีวิตในดินมันดีได้ไงเพราะอินทรีย์วัตถุมันเยอะ
ค่ะ
เห็นไหม อ่ะโอเคนะ
ค่ะ
ครับผม